สิบคำสอน หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม สำหรับเตือนสติในการดำเนินชีวิต หนึ่ง ความดีเป็นศัตรูของชีวิต ความดีต้องมีอุปสรรค เขามาร้ายอย่าร้ายตอบ เขาไม่ดีมาจงใช้ความดีเข้าไปแก้ไข คนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจ คนพูดเหลวไหลเอาความจริงใจไปสนทนา สอง จงอย่าหวั่นไหวจงทำใจให้ได้เมื่อมีทุกข์ คนที่ทำใจได้เพราะมีสติควบคุมใจ ถ้าผู้ใดเจริญสติวิปัสสนากรรมฐาน จิตมั่นคงต้องช่วยตัวเองได้ ทำใจได้ จะไม่เสียใจ ไม่น้อยใจต่อบุคคลใด คนทำใจได้นั่นแหละจะได้รับผลดี มีสติเป็นอาวุธของตนตลอดไป สาม คนโบราณท่านมีคติดี เวลาไปไหนมาไหน ต้องนิ่งได้ ทนได้ รอได้ ช้าได้ ดีได้ คนสมัยนี้นิ่งไม่ได้ ปากไม่ดี ทนไม่ได้ อยู่ไม่ได้อีก รอก็ไม่ได้ ช้าก็ไม่ได้ จึงเอาดีกันไม่ค่อยจะได้ในยุคสมัยใหม่ปัจจุบันนี้สิ่งเหล่านี้มีความหมายมาก แต่ทุกคนไม่เคยคิด สี่ ใครตั้งใจทำดีอย่าไปกังวลเรื่องปากคน เพราะต่อให้เราดีขนาดไหน หากไม่ถูกกิเลสเขา เขาก็ไม่ชอบไม่เข้าใจ เขาก็ตำหนิ ดังนั้นดีชั่ว ไม่ได้อยู่ที่เขาว่าเราแต่อยู่ที่เราเองทั้งหมด เรารู้เราเองก็เพียงพอแล้ว ห้า ชาวพุทธแท้ๆ ควรจะได้ดีมีสุข จากการนับถือศาสนาพุทธ โดยแก้ปัญหาที่เกิด ด้วยอริยสัจสี่ ทุกข์เกิดแล้วหาสาเหตุของทุกข์ ด้วยการกำหนดทุกข์หนอ มันทุกข์ตรงไหนหนอ บำเพ็ญจิตภาวนาสมาธิปัญญาจะบอกทุกข์เกิดขึ้นตรงนั้น ต้องแก้ตรงนั้นอย่าไปแก้ผิดจุด อย่าไปให้ผีให้เจ้ามาแก้ หรือเอาหมอดูมาแก้มันไม่ถูกเรื่อง หก ความอดทน เป็นสมบัติของนักต่อสู้ ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ ความสามารถเป็นของนักประกอบกิจ ความสามารถทุกชนิดเป็นสมบัติของผู้ดี เจ็ด วันไหนโยมถูกด่ามาก วันนั้นเป็นมงคล วันไหนถูกป้อยอ เขาจะล้วงไส้เราโดยไม่รู้ตัวหลงเชื่อ เราจะประมาทจะเสียท่าเสียทีต่อมารร้าย และที่เขามาป้อยอกับเรา ระวังให้ดีเขาไม่ได้รักเราจริง แปด สร้างบุญใช้สติไม่ต้องใช้สตางค์ พวกเราหาแต่สตางค์ ไม่หาสติกันเลย เก้า คนเราจะทำอะไรได้ก็ช่วงมีชีวิตอยู่เท่านั้น เมื่อตายแล้วไม่สามารถจะทำความดีหรือความชั่วได้เลย ฉะนั้นในช่วงที่มีชีวิตอยู่ควรที่จะทำความดี ใช้ชีวิตให้เป็นสาระ จะต้องต่อสู้กับความไม่ดีงามทั้งหลายที่มีอยู่รอบตัวเรา สิบ จงพอใจในชีวิตของตัวเอง โดยมิต้องไปเปรียบเทียบชีวิตของผู้อื่น